ขบวนอัญเชิญเทพเจ้า เตียนฮู้โง่โสย ในงานแถลงข่าวเตรียมกินเจ โคราชจัด เก้า วัน เก้า คืนค่ะ ที่ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช กับการแถลงข่าวเตรียมจัดเทศกาลถือศีลกินเจ เก้า วัน เก้า คืนเมืองโคราช โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม โดยมีนายกิตติศักดิ์ ธีระวัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธาน พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ชมรมไทยจีนถือศีลกินเจโคราชเข้าร่วมงาน โดยในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ จะมีพิธีอัญเชิญเทพเจ้าประทับทรง หรือพิธีอิ้วเก้ง แห่รอบตัวเมืองโคราช ประกอบไปด้วยชมรม สมาคมและศาลเจ้ากว่า ยี่สิบสาม แห่งเข้าร่วมพิธี นอกจากนี้ศาลเจ้าต่างๆ ในช่วงการจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจ เก้า วัน เก้า คืน ยังได้มีพิธีสวดมนต์เดินธูป กองกลางมีอาหารเจบริการฟรีทุกวัน พร้อมด้วยมีการจัดพิธีเดินข้ามสะพานสะเดาะเคราะห์ สิบสอง ราศี หรือพิธีโกยฮาน ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จึงขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมงานเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ